สวัสดีค่ะมื้อนี้ดิชากับสิพามาเลี้ยงไก่นะคะมื้อนี้ค่ำๆแล้วนะคะ มาเลี้ยงไก่ค่ะมื้อนี้นี่นะคะจะเอาข้าวให้ไก่กินตอนนี้ไก่เหลือหน่อยแล้วค่ะ เพราะว่ากะคือมันเป็นช่วงที่ฤดูกาลที่ไก่บ่ค่อยหลายนะคะ ตอนนี้นะคะดิชาก็เอาไปให้เบิ่งละค่ะตอนนี้ก็เอาข้าวมาให้เขากินแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นไก่ไก่อยู่ในบ้านคุณยายนะคะ ตอนนี้เอาข้าวไม่เขากินแล้วเขาก็กำลังกินข้าวแรงนะคะเขาว่าเนี่ยเขากินนะคะก็สิเป็นข้าวป้ายนะคะ ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆอยู่ทงไฮทงหน้านะคะ อยู่บ้านหน้านะคะ มาให้ชมบรรยากาศนะคะ อากาศดีๆเนาะค่ะเนาะก็เลี้ยงไก่ไปนํนะคะ เอาเขาป้ายเลี้ยงไก่นะคะเดี๋ยวสิว่าเดี๋ยวเขากินเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิว่าในบ้านหน้านะคะ ตอนนี้นะคะก็เอาเขามาวานให้เขากินนะคะก็คือก็เหลือประมาณซ้ำนี้แหละค่ะรอบนี้ไก่เหลือประมาณซ้ำนี้นะคะก็เอาให้เขากินยำแรงๆเขากินก่อน วานเขานะคะวานเขาพี่ชากับสิวานเขาให้เขากินก่อนนะคะให้เขามากินนะคะนี่ค่ะก็สิประมาณไก่ประมาณนี้นะคะกับวานเขาป้ายนะคะวานเขาป้ายเขากินนะคะ เขาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะนี่ค่ะนี่ก็คือไก่ไก่ของคุณยายนะคะก็เหลือประมาณเมื่อหลายดอกค่ะเหลือซ้ำนี้แหละค่ะ ปีนี้ก็เหลืออยู่ซ้ำนี้นะคะกับมีแต่ไก่ตัวใหญ่ๆกำลังเติบโตนะคะก็อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่แต่หนาหน้าเขากับมีมองไข่เขาอันนี้มีน้องแมวด้วย น้องแมวก็อยากออกนะคะ <laughs> น้องแมวก็อยากออกกล้องค่ะ น้องแมวก็อยากออกกล้องนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบ้านหน้าของเฮานะคะ บ้านริมหน้านะคะเลี้ยงไก่เลี้ยงก้ามีธงมีทานะคะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งอีกบรรยากาศชิลๆตอนแรงๆนะคะเบิ่งไก่เบิ่งหยังไปนะคะ น้องแมวก็อยากออกกล้องนะคะ วันนี้น้องแมวก็อยากออกกล้องอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้บ่เป็นคิวของน้องแมวค่ะ ตอนนี้เขามาเลี้ยงไก่นะคะ มาเลี้ยงไก่นี่นะคะ นี่ค่ะ ไก่ไก่ก็ตั้งหักได้ค่ะนี่เลี้ยงก็มีชีวิตชีวาดีเนาะค่ะเนาะเบิ่งทีละนี่นะคะนี่คือน้องไก่น้องไก่ที่นิชาพามาชมนี่นะคะ เป็นน้องไก่ที่เคยมาแล้วล่ะค่ะพามานี่นะคะบ้านหน้าเฮานะคะมองไปใกล้ๆก็คือเหล่าเขานะคะเหล่าใหญ่อยู่นะคะนั่นก็เป็นเหล่าแบบสมัยเก่าของเฮานะคะเลี้ยงคงอยู่แบบนี้นั่นแน่นหนาถาวรนะคะเพราะว่าเฮาเฮ็ดตั้งแต่สมัยเก่าๆแหลบไม้แหลบหยังแหลบฟ้านี่ก็เฮ็ดอย่างดีเลยค่ะ ดูดูดูไก่เห็นบ่คะดูไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่นะคะเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาก็กินอาหารตามภาษาของเขากุ๊กกุ๊กไก่นะคะเนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงก้าตามภาษายามเย็นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะ ของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็เอามาให้เบิ่งยามเย็นๆนะคะบรรยากาศก็หลากหลายนะคะนะอันนี้เป็นไก่ธรรมดานะคะบ่แม่นไก่ชนไก่ชนอยู่คนละหม่อง อันนี้เป็นไก่ธรรมดานะคะ เขาก็กินอาหารนะคะตามภาษาของเขาเนาะค่ะเนาะนิชาก็เอาบรรยากาศของไก่ของกานี่มาให้เบิ่งนะคะ เบิ่งค่ะเขาเอาเขามาให้ไก่กินเขาก็กินจังซี่ล่ะค่ะยามแลงๆกับพากันกินตามภาษาไก่นะคะ เห็นบ่คะนี่ค่ะ เขากินไปเรื่อยๆของเขานะคะแดดลมร่มตกแล้วก็อาจสิขมุกขมัวแน่นะคะ แต่ว่านิชาก็คือเอาบรรยากาศกับการเลี้ยงไก่แล้วก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาของตาเฮานะคะ มาให้เบิ่งข้างหลังก็เป็นเหล้านะคะเหล้าเขาเหล้าขนาดใหญ่นะคะแล้วก็นี่นะคะนิชาก็เอามาให้เบิ่งว่าก็มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงกายามแลงๆนะคะ ช่วงเอางัวเอาควายเขาคอกแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเนาะค่ะเนาะก็อยู่นำเขาก็มีคอกของเขาล่ะค่ะบางเทื่อเขาก็ไปอ่าง่อยอยู่นำอ่าคอกกว้าคอกควายนี่ก็เขาก็ไปง่อยอยู่ค่ะ นี่นะคะ เห็นบ่คะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมที่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับหน้าของเฮานะคะนี่ค่ะก็กินตามภาษาไก่เอ้ยของเลยล่ะค่ะมีแต่โต้น่ารักน่ารักกำลังพอดีเลยนะคะ ไก่นะคะมีโต้งามๆเลยนะคะ เป็นไก่แม่พันธุ์ไก่พอพันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็มีลูกของเขาบางอยู่ซีโต้นะคะ ไก่ก็มีอยู่ประมาณ สิบโตละค่ะประมาณสิบกว่าโตสิบเอ็ดสิบสองโตประมาณใดนะคะนี่นะคะ แต่ว่ารอบนี้บ่หลายนะคะ แต่ว่าเขาก็กินเขากินน้ำเขาอิ่มแล้วล่ะค่ะก็พามาชมบรรยากาศนะคะมาชมบรรยากาศก็มาชมหนองไก่มาชมบรรยากาศตรงไฮตรงหน้าของเฮานะคะ บรรยากาศดีๆเนาะค่ะเนาะก็มานั่งเลี้ยงไก่นะคะยามแลงๆบรรยากาศบ้านเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะแล้วก็มีความสุขนะคะกับบรรยากาศแบบชิลๆเลี้ยงไก่เลี้ยงก้าแล้วก็อยู่ในทงไฮทงนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ